สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นี่ครับ ข้าวกะเพรา หมูสับครับ ก็แบบ วันนี้มาซ้อมให้ทุกคนดูอีกแล้วครับ ก็จะจับเวลาตามนาฬิกากล้องนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนาฬิกานะว่าผมกินไปตอนสุดท้ายกี่นาที ผมไม่รู้จะกินได้เร็วขนาดไหน ครับ ตอนนี้เวลา30ไปครับ เริ่มครับ
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับโอ้โหวันนี้ถาดเบ้อเร่อเลยครับผม ไม่ได้มาแบบกระจิบกระจ้อยเหมือนรอบก่อนครับผมนะ โอ้โหมาจัดมากระจ้วงเลยครับ แหม เสียวมีน้ำด้วยครับวันนี้มีน้ำตามครับต้องให้น้ำช่วยครับวันนี้กินยากครับ โอ้โห มีถั่วด้วยนี่ยิ่งยากเลยครับ หลังจากผมกินเสร็จเนี่ยโอ้โห แน่นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย คือเยอะมากครับทุกคน ครับค่อยๆจ้วงไปครับ ปุ่มไลค์ปุ่มกดถูกใจ อยู่ใกล้ๆนะครับกดให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปครับ กินไปเรื่อยๆครับโอ้โหเราลดลงไปเยอะด้วยครับ เรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมบอกนะครับผม โอ้โหน้ำนี่เยอะเลยครับหมดไปเป็นขวด หมดเกือบขวดนะครับทุกคนคิดดูหลังจากผมกินเสร็จนะครับ จ้วงเข้าไปโอ้โหใกล้หมดแล้วครับถาดใหญ่ๆเบอร์เลอร์ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เอาครับเริ่มนิ่งแล้วครับนิ่งไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนผมจะบอกคือว่า มันจุกครับมันจุกอยู่ที่หน้าอกครับผมนะมันแน่น มันจุกครับก็เลยนิ่งไปแป๊บหนึ่งโอ้โห ครับจ้วงเข้าไปครับจะหมดแล้วครับผมนะ เอาแล้วครับกวาดแล้วทุกเม็ดนะครับผมกินนะครับทุกคน โอเคครับครับจะหมดแล้วครับทุกคน โอเคครับหมดแล้วโอ้โหเวลาที่ใช้ไปก็คือ7นาที30วินะครับโอ้โหอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับวันนี้โอ้โห ภูมิใจครับตัวเองทำได้ถึง7นาทีครึ่งโอ้โหประมาณ1โลกว่า